เมืองกรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่มีคลอง มันก็มีเรือมีสะพาน อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ จะมีชุดที่เป็นสะพานที่คนกรุงเทพรู้จักกันเป็นอย่างดี พิภพลีลาผ่านฟ้าลีลาศ และก็มัฆวานรังสรรค์ สะพานที่สวยงามยังหลงเหลือเขามาจนถึงปัจจุบันเนี่ย เป็นสะพานที่ จะสร้างอยู่ในสมัยรัชกาลที่ห้าเป็นต้นมา อาจจะมีหินอ่อนประดับ หรือจะมีลูกกรงเหล็ก สะพานที่เป็นสะพานเก่าเหล่านี้มันรับน้ำหนัก ได้ไม่มาก มีอุบัติเหตุชน ลวดลายแตก แตกร้าวในโครงสร้าง
ปลายด้านนั้นเนี่ย จะเห็นเลยว่าคอสะพานถูกหัวเรือชนอยู่ตลอดเวลา แล้วก็คอสะพานก็จะสึกอยู่ตลอดเวลา
เอ่อบางสะพานก็ตัดสินใจที่จะขยายมันออก แล้วก็เก็บลวดลายปูนปั้นประดับสะพานไว้ บางบางสะพานก็ก็ขยายมันออกแล้วก็ทุบทิ้งไป
คุณจะพบว่าสภาพสะพาน มีความทรุดโทรมพอสมควรเหมือนกันเนื่องมาจากการเดินทาง ท่อสายไฟ สายวิทยุโทรศัพท์อะไรต่างๆ ท่อน้ำอะไรต่างๆ
หนึ่งใน เพชรที่ยังหลงเหลืออยู่ก็คือสะพานมหาดไทยอุทิศ สะพานแห่งเดียวที่ยัง เหลืออยู่และยังไม่ถูกแปรเปลี่ยนไปจากต้นฉบับ สะพานมหาดไทยอุทิศเป็นสะพานที่มีรูปคนเต็มตัวเป็นบาสลิฟ แล้วก็เป็นฝีมือ ประติมากร ชาวอิตาเลียนที่เข้ามาอยู่ในสยาม แล้วก็รับราชการแล้วก็ทำ ลายประดับตกแต่งพระที่นั่งอนันตสมาคม ในแง่ของโครงสร้างมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังเป็นโครงสร้างเดิม ในลวดลายตกแต่งอาจจะเหลือสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่แปรเปลี่ยนไปบ้าง
มันจะมีลายอ่อนๆแทรกอยู่ในตัวสิ่ง แล้วก็ลายเหล่านี้ก็เริ่มสึกไปหมด จะมีบางชิ้นที่ลายเหล่านี้ เอ่อยังคมชัดอยู่ ที่ถูกต้องจะเป็นลักษณะนี้ แต่อันนี้ก็ยังไม่คมชัด คือมันจะมีแถบริบบิ้นมาสองแถบหมุนลงมา แล้วก็ม้วนชายมารวมกัน มีชิ้นนี้ชิ้นเดียว ที่ยังเหลือสภาพที่มันพอเป็นไปได้ที่สุด ที่จะถอดแบบออกมาแล้วก็จะต้องมาแต่งให้มันคมเพื่อที่จะเป็นข้อมูลข้ออ้างอิงในการซ่อมครั้งต่อไป แม้ว่ามันมีความผิดเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยคุณต้อง record มันเพราะว่าในอนาคตข้างหน้ามันจะไม่มีคนรู้เลย เหมือนอย่างนั้นน่ะ ไม่รู้มันซ่อมมากี่ครั้งแล้ว
ทำให้เราต้องเริ่มเริ่มกลับมามองว่าเอ๊ะสิ่งที่เป็นมรดกเมืองและยังหลงเหลืออยู่เนี่ย เราจะ เราจะเก็บรักษาสิ่งที่เป็นมรดกมรดกเมืองเหล่านี้ไว้อย่างไร คือก่อนที่รักษามันได้เนี่ยผมเชื่อว่ามันต้องต้องกระตุ้นให้คนเริ่มเห็นคุณค่าของมัน เริ่มเห็นความงามของมัน หรือเริ่มเข้าใจประวัติมัน เราต้องสร้างให้เห็นหรือทำให้เห็นถึงสิ่งที่เรียกว่าความงาม หรือคุณค่า
จริงๆแล้วต้องเรียนว่าในส่วนของการอนุรักษ์เนี่ยนะครับ เป็นส่วนสำคัญแล้วก็เป็นส่วนที่ทำให้เกิดประโยชน์ เพราะเมืองนั้นเป็นจุดต้นกำเนิดบอกว่าเรามาจากไหน โบราณสถาน วัตถุโบราณ สะพาน ป้อม วัด กำแพงเมืองต่างๆ นี่แหละครับคือจุดที่บอก ความเป็นมาของคนในกรุงเทพหรือชนชาติของเรา ตรงนี้ก็เป็นภารกิจที่กรุงเทพมหานครโดยสำนักผังเมืองนะครับ จะต้องพยายามรวบรวม นะครับมรดกของชาติหรือของเมืองเอาไว้ให้ได้ครับผม
แนวทางในการรักษาภาษาสะพานเนี่ย ทำให้เรามีภาคี กลุ่มแรกขาดเสียไม่ได้ก็คือเจ้าของพื้นที่นะกรุงเทพมหานครนะฮะสำนักงาน ผังเมือง อีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านที่เข้ามาช่วยในด้านเทคโนโลยีเป็นด้านวิศวกรรมนะฮะก็ เป็น คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเทคโนโลยีของการสแกนของการที่จะใช้เทคโนโลยีเข้ามาศึกษา นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานที่เป็นเอกชน
ไฟล์ที่สแกนนะครับ คือเป็นจุด reference ไว้เวลามามา merge กันมา alignment กัน มันจะได้มีจุดอ้างอิงเชื่อมครับ
อาชีพวิศวกรรมเนี่ยก็ต้องการ ประโยชน์ของการใช้จริงนะฮะเพราะนั้นก็เราก็ดีใจมากที่ได้เคสจริงๆนะฮะที่ที่เราได้ใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ที่จะทำมันขึ้นมา
เขาเรียก white light scan ก็ฉายแสงไปแล้วก็ capture ด้วยกล้องนะครับเรียนตรงๆว่างานนี้มันเป็นงานจริง ชิ้นงานมันจะใหญ่งานมันจะยากกว่าที่ที่เคยทำ นะครับแล้วก็ เงื่อนไขเวลาที่เราจะต้องอาจจะต้องไปทำกลางคืน
ทักษะนี้ก็คือเราเรียนรู้ใหม่เลยอะค่ะ การตั้งค่าของเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องหาค่าที่เหมาะสมก็คือเหมือนเป็นการทดลองทำ
รถก็วิ่งสั่น พอพื้นสั่นก็มีปัญหาตอนสแกนแสงไฟรถครับมาเป็นช่วงๆครับปัญหาเกิดขึ้นหน้างานตลอดก็จะมีวันที่หนักๆเลยอ่ะก็เลิกกันตีสี่ สแกนเสร็จแล้วเราต้องมาแต่งไฟล์ แต่งไฟล์ให้ผิวตรงไหนที่ควรจะเรียบก็เรียบเสร็จแล้วก็ส่งไปกัด
ประมาณชิ้นหนึ่งก็ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าชั่วโมงขึ้นไปหมดเลยอะค่ะ ต้องมีการผลัดเปลี่ยนเวรกันมาเฝ้าเครื่อง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งอะค่ะ เพราะว่าเป็นการประสานเทคโนโลยีสมัยใหม่ให้เข้ากับศิลปะอะค่ะ
ต้องเรียนตรงๆว่ามันเป็นการเรียนรู้ ในส่วนของเราเยอะมากเพราะว่า ในส่วนตัวแล้วก็ส่วนของเด็กเอง ส่วนใหญ่เราจะทำงานอุตสาหกรรมเป็นสิ่งที่เรียนรู้กันไปด้วยกันทั้งลูกศิษย์ทั้งอาจารย์
แล้วก็พยายามจะเก็บสำเนาเนี่ยในลักษณะสอง สองแบบนะฮะ แบบที่เป็นแบบที่เป็นปลาสเตอร์ใช้วิธีการแบบดั้งเดิมคือถอดพิมพ์ออกมา เอ่อแต่ก็มีข้อเสีย ก็คือมันมีขนาดใหญ่ มีน้ำหนักมาก ต้องใช้พื้นที่เก็บผมเริ่มมองว่าถ้าการที่เราดึงเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ เดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า ทรี ดี Scan นะฮะแล้วก็เก็บเป็นไฟล์ดิจิทัล แล้ววันหลังถ้าสมมุติว่าเราต้องการซ่อมเนี่ย ไฟล์เหล่านี้เนี่ย ก็เอาไปแปลงไปในในในวัสดุต่างๆไม่ว่าจะเป็นไม้เป็นโฟมแล้วก็เอามาเป็นคู่เทียบในโครงการนี้เราเราเลือกใช้ เครื่องมือหลายแบบมากเพื่อจะเรียนรู้ว่าในอนาคตข้างหน้าเราควรจะทำยังไงนะฮะประสิทธิภาพของของข้อมูลที่ได้แล้วก็การที่จะเอาข้อมูลไปใช้เนี่ยจะเป็นอย่างไร
คือหน้าที่หลักๆของผมคือแต่งงานที่หล่อออกมาจากต้นแบบเนี่ยให้ให้ได้เค้าโครงเดิมจาก จากงานก่อนที่เขาจะซ่อมบำรุงหรือการทาสีทับ แล้วเราเราได้ความรู้จากจากการซ่อมแซมหรือบูรณะงานตรงเนี้ยคือสมัยก่อนที่มันจะถูกพัฒนาถึงยุคเราเนี่ยมันมันค่อนข้างมีความรู้ระดับสูงเพราะว่าคนที่ทำเขาก็เป็นศิลปินที่ค่อนข้างเก่งการผสมผสานระหว่าง วัฒนธรรมของ ของตัวศิลปินกับ งานวัฒนธรรมไทยเป็นยังไง ในในยุคสมัยหนึ่งมันมันถูกสร้างเพื่ออะไรถูกสร้างเพื่ออุทิศต่อสิ่งใดอะไรเงี้ยมันเป็นประวัติศาสตร์ให้เรารับรู้ได้
ในแง่ของความงามเนี่ย นักศึกษา ของคณะจิตรกรรมไปดึงเอาภาพเหล่านี้ออกมาแล้วลองมาวาด ขนาดหนึ่งต่อหนึ่ง จะเห็นเลยว่าสิ่งที่มันมันถ่ายออกมาเป็น รูปแบบที่เด็กเขียนออกมาเนี่ย มันแสดงให้เห็นความงาม ตัว ปลาสเตอร์ที่เมื่อถอดแบบออกมาแล้วเนี่ย พอเรามองเห็นเป็นชิ้นงานแยกแยกแยกเนี่ย มีความงามอยู่ในตัวเขาเอง ถ้านำมาจัดแสดงเนี่ยก็จะทำให้เห็นสิ่งที่เรียกว่าความเป็นมาของ ของสะพาน ผลลัพธ์ของโครงการนี้เนี่ยจะอยู่ในหลายรูปแบบมากนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ในแง่ทางทางด้านข้อมูลเป็นดิจิทัลเป็นข้อมูลไฟล์ต่างๆเหล่านั้นใช้เผยแพร่ก็จะเป็นข้อมูลที่เอาไปใช้ได้อย่างกว้างขวางข้อมูลสร้างตระหนักรู้ในเรื่องของมรดกเมืองเอ่อ งานเชิงอนุรักษ์อาจจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวหรือว่าก็อาจจะนำไปสู่การความสนใจของการ การเดินทางที่จะที่ที่จะชมเมืองนะฮะ ผมอยากกระตุ้นให้มองว่าลวดลายปูนปั้นเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะสะพานนะครับ ไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพมหานคร ในที่อาคารเก่าอีกหลายแห่ง การมีชีวิตอยู่ในเมืองเนี่ย หรือสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในเมืองเนี่ยมันมีวัฒนธรรม มันมีความงาม มันมีเรื่องราว ซึ่งมันเป็นเรื่องน่าเสียดายมากถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่ถูกเก็บรักษา อาจารย์ศิลป์เขียนเอาไว้ในบทความครั้งหนึ่งว่า เมืองที่ประดับตกแต่งไปด้วยศิลปะอันงดงามเนี่ย มันจะทำให้จิตใจดีงาม